คันนี้ F30 นะฮะ มาจัด Euro Art Exhaust นะครับ Full Set เปิดปิดวาล์วพร้อมจูนเป็น stage 2นะครับ เดี๋ยวไปดูกันตามต่อคลิปต่อที่ dyno แต่ดูคลิปท่อนะฮะ คันนี้เรียกว่าจัดให้เต็มๆนะฮะ ตั้งแต่ดาวไฟยันท้าย ปลายท่อใช้เป็นคาร์บอนนี่ผมพาไปดูปลายดีกว่า ปลายใช้เป็น M นะครับ คาร์บอนขนาด 4 นิ้วเลยเขาอยากได้ตูดแบบ fitment อ้วนๆ ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็หม้อเป็น Euro Art Exhaust งานดัด CNC นะฮะ มีระบบวาล์วเปิดปิดเสียงท่อนะครับ ถึงเป็นดีเซลก็ทำเสียงได้แบบโหดๆได้นะฮะ full set ยันดาวไฟครับ เดี๋ยวรอฟังเสียงสักครู่นะฮะ ว่าดุดันแค่ไหน สวัสดีครับนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคันนี้เราจะขึ้นเขียงจะได้กี่ม้าตามคอนเซ็ปต์เจ้าของรถทั้งเหนียวทั้งแช่ได้ยาวและควันน้อยๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่างานท่อและงานจูนของเราเป็นไงสักครู่ เสร็จแล้วนะครับ F30 คันนี้ชุดท่อ Euro Art Exhaust Full Set และจูน ECU Stage 2 นะฮะ เน้นแรงแบบไร้ควันนะครับผม แล้วก็เน้นเหนียวเหนียวแช่ได้ยาวๆนะฮะ แรงม้าที่ได้นะฮะ เราเซตไว้ที่ 185 นะฮะ ก็เพิ่มมาสัก 40 ตัว แล้วก็torque 280 เรียกว่าเหนียวขับสบายไร้ควันนะฮะ สนใจนะครับ BM F30 อยากได้ชุดท่อดีๆ ที่มีระบบเปิดปิดวาล์วได้แบบนี้นะฮะ แล้วก็งานจูน ECU แบบสั่งมาได้เลยต้องการความแรงยังไง ต้องการความเหนียวแค่ไหนเรา custom ให้ได้ครับ มาอาร์ทอซิ่งครับที่เดียวจบบอกแล้วฮะ Euro Art Exhaust ทั้งท่อทั้งจูนเปิดปิดวาล์วจบที่เดียว ขอบคุณครับ